สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับการทำข้าวเม่าของชุมชนวัดโพธิ์ศรี ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ 1. นำเมล็ดข้าวไปคั่ว โดยใช้ไฟความร้อนสูง ใช้ไม้ไผ่คนเมล็ดข้าวตลอดเวลา เพื่อให้ได้รับความร้อนอย่างทั่วถึง ใช้เวลาในการคั่ว 5-10 นาที หรือสังเกตจากการที่เมล็ดข้าวเริ่มแตก 2. นำเมล็ดข้าวที่คั่วแล้วมาใส่ครก เพื่อทำการตำเอาเปลือกข้าวออก จะได้เมล็ดข้าวลักษณะแบนๆ ใช้เวลาตำประมาณ 10 นาที หรือจนกว่าเปลือกจะออกจากเมล็ด 3. นำเมล็ดข้าวที่ตำแล้วมาใส่กระด้ง ทำการฝัดเพื่อแยกเอาเปลือกออก ส่วนผสมการคลุกข้าวเม่าได้แก่ 1. น้ำใบเตย 2. น้ำตาลทราย 3. น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว 4. เกลือ 5. กะทิสด 6. มะพร้าวขูดขาวค่ะ การคลุกข้าวเม่า 1. นำน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวมาละลายในน้ำใบเตยจนเป็นเนื้อเดียวกัน 2. นำข้าวเม่าที่ฝัดแล้วลงไปคนกับน้ำใบเตยให้เข้ากัน 3. เทมะพร้าวขูดขาวลงไป แล้วคลุกมะพร้าวกับข้าวเม่าให้เข้ากัน 4. ราดกะทิสดตามอัตราส่วนที่เหมาะสม 5. พักทิ้งไว้ให้ข้าวเม่าดูดน้ำประมาณ 10-20 นาที เป็นอันเสร็จค่ะ